นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ผึ้งต่อยเรือใบแตก เรียกว่าเหมือนฟ้าผ่าลงกลางเอติฮัดสเตเดียม โทนี่เหมาสองเบรนท์ฟอร์ดบุกสยบแมนซิตี้เข้าทางปืน แมนเชสเตอร์ซิตี้ช็อกคารังหลังโดนเบรนท์ฟอร์ดบุกมายัดเยียดความปราชัยจากประตูชัยของอีวานโทนี่ในช่วงเวลาทดเจ็บนาทีที่ 90+8 และเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยทำให้เรือใบสีฟ้าฉวดโอกาสขยับขึ้นนำแซงอาร์เซนอลไปเป็นจ่าฝูงก่อนโดยมีแต้มตามหลังอยู่ 2 คะแนนและเป็นโอกาสทองของพลพรรคปืนใหญ่ที่จะลุ้นเก็บแต้มขยับหนีห่างออกไปในเกมบุกวูฟแฮมตันคืนนี้ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมระหว่างแมนซิตี้รองจ่าฝูงพบเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 11 ของตาราง เปิดฉากครึ่งแรกมากลายเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เกือบพลิกขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 4 จากจังหวะที่วิทาลี ยาเนลแทงทะลุช่องให้แฟรงค์ออนเยกาหลุดเดียวไปยิงติดเซฟของเอเดสัน หลังจากนั้นนาทีที่ 6 ยังคงเป็นโอกาสของเบรนท์ฟอร์ดจากจังหวะสวนกลับเร็วริโก้เฮนรี่กระชากขึ้นมาทางกราบซ้ายก่อนเปิดเข้ากรอบเขตโทษอเดซองพลาดปัดไปเข้าทางไบรอัน เอมเบลโมที่ไหลถวายพานทองมาให้กับอีวานโทนี่ซัดในระยะเผาขนแต่เอเดซองก็ยังป้องกันไว้ได้ จนกระทั่งนาทีที่ 16 ก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูขึ้นนำ1-0จากจังหวะออกบอลยาวของดาบิดรายามาถึงเบนมีมงชงไปที่อีวานโทนี่ได้มงจะจ่อส่งบอลย้อยข้ามตัวอเดซองเข้าประตูไป แมนซิตี้เริ่มตั้งเกมของตัวเองได้และมาได้ลุ้นแบบจะแจ้งครั้งแรกในนาทีที่ 23 จากจังหวะที่โรดี้ได้ตามซ้ำจากแถว 2 บอลยังเหินข้ามคานออกไป นาทีที่ 40 แมนซิตี้ได้ลุ้นตีเสมอจากเควินเดบอยทะลุช่องให้ฟิลโฟเดนหลุดมาทางด้านซ้ายในกรอบเขตโทษแต่ยิงไปติดเซฟของดาบิดลายาที่ยืนปิดมุมได้ดี เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยสกอร์1-0อยู่แล้วแต่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 45+1 แมนซิตี้ก็ตามตีเสมอได้สำเร็จ เป็น1-1จากจังหวะเตะมุมจากด้านขวา แล้วบอลเลยมาที่เสาไกล ไปเข้าทางปืนของฟิลโฟเดนกดด้วยซ้ายตูมเดียวส่งบอลเข้าไปซุกตะข่ายอย่างสวยงามและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์1-1 เริ่มต้นในครึ่งหลัง เล่นมาได้ 5 นาที เกมต้องหยุดชะงักไปหลังจากที่อาเมลิกลาปอกศีรษะแตกจากการโดนศอกของแข้งเบรนท์ฟอร์ดทำให้ต้องมีการปฐมพยาบาลอยู่หลายนาที ก่อนที่ดาวเตะทีมชาติสเปนจะกลับมาเล่นต่อได้ นาทีที่ 67 เบรนท์ฟอร์ดได้โอกาสโต้กลับและเป็นอีวานโทนี่ได้ตวัดยิงด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษบอลไม่ผ่านมือของเอเดซง นาทีที่ 71 แนวรับเบรนท์ฟอร์ดเคลียร์บอลไม่ขาดไปเข้าทางของอาคานจีที่สอดมามงชงให้โฟเดนก่อนจะตะบันด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลยังเหินข้ามคานออกไปไกล แมนซิตี้ขึงบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวจนนาทีที่ 77 ชัวกานเซโลกดด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลไม่หนีมือดาบิดรายาที่พุ่งปัดทิ้งออกไปได้อีกครั้ง แต่แล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+8 มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้เมื่อเบรนท์ฟอร์ดใช้จังหวะสวนกลับเร็วโจโชดาซิลวาตัวสำรองกระชากบอลขึ้นมาถึงสุดเส้นทางฝั่งขวาก่อนจ่ายยัดไปที่หน้าประตูให้กับอีวานโทนี่ยืนช้าจะจอบแบบไม่เหลือซาก และเป็นประตูชัยส่งให้เบรนท์ฟอร์ดบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม2-1 ทำให้แมนซิตี้ทำแต้มหลุดลอยไปจากเอติฮัดสเตเดียมชวดโอกาสที่จะขยับแซงอาร์เซนอลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อน โดยมีแต้มตามหลังอยู่เช่นเดิม 2 คะแนนและเป็นโอกาสทองของพลพรรคปืนใหญ่ที่จะลุ้นเก็บแต้มขยับหนีห่างออกไปในเกมบุกเยือนวูฟแฮมตันในคืนเดียวกัน เราไปดูรายชื่อนักเตะทั้งสองทีมที่ลงสนามในวันนี้ฝั่งแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาในระบบ 4-3-3 โดยผู้รักษาประตูใช้เอเดซอง ในแผงแบ็กโฟร์ใช้จอห์นสโตน มานูเอล อาคันจี อาเมลิกลาปอต ชัวกานเซโล ซามมิดฟิลด์ เควินเดบอย โรดี้ อินคายกุโดกัน ในส่วนของ 3 แนวรุก บาร์นาโดซิลวา เออร์ลิงฮาลันด์ และฟิลโฟเดน ฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์มาในระบบ 5-3-2 โดยผู้รักษาประตู ดาบิดรายา แผงแนวรับ 5 คน นำโดย มัสโลสเลฟ เบนมี อีธานพินนอก ริโกเฮนรี โลสเลฟ ลาดมุสเซน สามมิดฟิลด์ มาเทียสเยนเซน แฟรงค์ออนเยกา วิสทาลี ยาเนล สองคู่หูในแดนรุก ไบรอัน เอมเบลโม ยืนคู่กับอีวานโทนี่ สำหรับวันนี้นะครับ แฟนเรือใบสีฟ้าก็คงจะรู้สึกผิดหวังไม่น้อยสำหรับ 3 แต้มนี้ที่ทำหลุดลอดออกไปจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แต่ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากกลับมาจากฟุตบอลโลก เราจะมาเดินหน้าเก็บ 3 แต้มกันต่อไป ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจและคอยเชียร์เหล่าขุนพลเรือใบสีฟ้าของพวกเราต่อไปนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน